ค่ะ สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของทศนิยมซ้ำนะคะ ทศนิยมซ้ำเนี่ย บางคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะคะ แต่บางคนอาจจะไม่เคยรู้เลย ไม่รู้จักเลยว่าทศนิยมซ้ำเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ทีนี้ในเมื่อถ้าสมมติบางคนยังไม่เคยเจอเลยว่าทศนิยมซ้ำคืออะไรนักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูเนาะ แล้วก็จะอ่านให้ดูนะคะ อ่ะ อย่างเช่นครูบอกว่า ศูนย์จุดแปด แล้วก็มีจุดด้านบนแบบนี้นะคะ เขาอ่านว่า ศูนย์จุดแปด แล้วนักเรียนดูนะคะ วิธีการคือตรงนี้ค่ะ มันซ้ำเลขแปดนะคะ วิธีการดูว่าซ้ำตรงไหน ให้ดูตรงจุดตรงหัวด้านบนนะคะ ดังนั้นอันนี้อ่านว่า ศูนย์จุดแปด ซ้ำแปดค่ะ อ่ะ เราต้องพูดด้วยว่าซ้ำใคร โอเคนะคะ จบ ต่อไป หนึ่งจุดสองห้า แล้วคูณจุดสองห้าด้านบนแบบนี้นะคะ ดังนั้นอันนี้อ่านว่า หนึ่งจุดสองห้า แบบนี้นะคะ นักเรียนอ่านทั้งหมดก่อน รอบแรกอ่านทั้งหมดก่อน เสร็จแล้วอ่านว่าซ้ำอะไร หนึ่งจุดสองห้า ซ้ำ อ่ะ ทีนี้ซ้ำเลขอะไรคะ วิธีการดูนะคะ เหมือนเดิม นี่ ซ้ำใครคะ มีจุดบนหัวของใคร ของสองกับห้า ดังนั้นเราก็อ่านว่า หนึ่งจุดสองห้า ซ้ำ สองห้า ค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะ ข้อนี้อ่านว่ายังไง ทีนี้นักเรียนคะ เรามารู้กฎของมันนิดนึงนะคะ ว่าไอ้เจ้าจุดเนี่ยค่ะ เจ้าจุดคนเนี้ย ไม่ว่าจะซ้ำกี่ตัวก็ช่าง เราจะสามารถเขียนได้แค่สองจุดเท่านั้นนะคะ แต่ในข้อนี้เรียนเห็นว่ามันอยู่บนสี่กับบนแปด แล้วเว้นศูนย์ไว้ ตามจริงศูนย์ก็ซ้ำด้วยนะคะ ซ้ำด้วย แต่เราสามารถใช้จุดได้แค่สองตัวเท่านั้น ดังนั้นวิธีการเขียนตัวที่มันซ้ำมากกว่าสองตัวเนี่ย ให้เขียนตั้งแต่ตัวแรกกับตัวสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ซึ่งความหมายก็คือนั่นแหละค่ะ ซ้ำทั้งสามตัวเลยนะคะ เขียนตั้งแต่ซ้ำตัวแรกกับจุดตั้งแต่ซ้ำตัวแรกกับจุดซ้ำตัวสุดท้ายเอาไว้นะคะ เป็นการบอกให้รู้ว่า อ่า ซ้ำตั้งแต่ตัวนี้ถึงตัวนี้นะนะคะ ดังนั้นข้อนี้อ่านว่า ห้าจุดสี่ศูนย์แปด ซ้ำใครคะ ซ้ำสี่ศูนย์แปดค่ะ ถูกไหมเนี่ย ซ้ำสามตัวเลย โอเคค่ะ นี่คือวิธีการอ่านนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอขยายความนิดนึงนะคะ มันแปลว่ายังไง อย่างอันนี้นะคะ อ่านว่า ศูนย์จุดแปด ซ้ำแปด ก็แปลว่ามันซ้ำตัวเลขแปดนะคะ ซ้ำไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เราดังนั้นเราเลยมีวิธีการเขียนแบบนี้ เพราะไม่มีใครนั่งเขียนจนจบอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะมันไม่มีที่สิ้นสุด โอเคนะ อ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าซ้ำอะไร ซ้ำเลขสองกับเลขห้า เราก็ไปเรื่อยๆค่ะ สองห้า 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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ ห้าจุดสี่ศูนย์แปด ซ้ำ สี่ศูนย์แปด ก็คือ ห้าจุดสี่ศูนย์แปด ซ้ำ สี่ศูนย์แปด ซ้ำไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ โอเคนะ วิธีการดู บางทีนักเรียนอาจจะเจอแบบฝึกหัดที่เขาให้มาแบบนี้นะคะ และให้มาเขียนว่า เอ๊ะ เขียนเป็นทศนิยมซ้ำได้ว่าไง ก็เขียนเป็นแบบนี้ได้เลย โอเคนะคะ นี่คือความหมายแล้วก็การอ่านทศนิยมซ้ำนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการบ้างนะคะ วิธีการบ้าง แต่ว่าในคลิปนี้ครูจะไม่ได้สอนวิธีการที่มันละเอียดและเป็นแบบพิสูจน์ในหนังสือนะคะ ครูจะสอนวิธีลัดเลยนะคะ วิธีลัดเลยเนาะ อ่ะ ดูตามตัวอย่างได้เลยนะคะ ทำจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า ศูนย์จุดสี่ ซ้ำสี่ ถูกไหมลูก นี่นะคะ ซ้ำสี่ เห็นไหม ซ้ำอยู่เลขเดียวนะคะ วิธีการก็คือให้เรียนนำตัวเลขมาได้เลยนะคะ นำตัวเลขมาได้เลย เลขสี่ค่ะ ส่วนด้วยนักเรียนคะ วิธีการตัวส่วนเนี่ยจะเป็นเลขเก้าเสมอนะคะ ถ้ามันซ้ำเป็นเลขเก้าเสมอแล้วเรียนดูนะ ซ้ำกี่ตัวคะ ซ้ำเลขสี่ตัวเดียวถูกไหม อ่ะ อันนี้ความหมายก็คือ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ซ้ำเลขสี่ตัวเดียวดังนั้นเลขสี่ตัวเดียวด้วย แล้วก็ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นด้านล่างเป็นเก้าค่ะ แบบนี้นะคะ ตอบได้เลยอ่ะ ดูตัว ตัวอย่างแรกอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นนักเรียนดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองคือ ศูนย์จุดสองห้า ซ้ำสองห้า นะคะ แบบนี้ใช่ปะ ไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นทำให้เป็นเศษส่วนได้ว่ายังไง เรียนดูนะ ชึบ ทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ ดังนั้นด้านล่างต้องมีสองที่ให้ ให้เติมนะคะ แล้วก็ด้านบนนักเรียนใส่ตัวเลขได้เลย คือเลขสองกับเลขห้าแบบนี้ ส่วนด้านล่างนะคะ เหมือนเดิมเรียนดูนะ ซ้ำกี่ตัว ซ้ำตัวเดียว ดังนั้นมีเลขเก้าหนึ่งตัวค่ะ ไว้รอเลย เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ คือนักเรียนมันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเขียนสองตัว แต่ว่าสองมันไม่ได้ซ้ำ เราไม่มีสิทธิ์ใส่เก้าค่ะ ดังนั้นเรียนใส่ศูนย์โอเคนะ ทศนิยมซ้ำนะคะ เวลาทำให้เป็นเศษส่วนมันจะมีเลขที่เรียนเขียนได้แค่สอง สองตัว สองชนิดเท่านั้น คือเลขเก้ากับเลขศูนย์ โอเคนะคะ เลขเก้ากับเลขศูนย์ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างแบบรัวๆเลยนะคะ มันมีหลายแบบเนาะ เนาะ การเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะคะ อ่ะ ตัวแรก ตะกี้ทำไปแล้ว ศูนย์จุดสี่ ซ้ำนะคะ อันนี้ ศูนย์จุดห้า ซ้ำห้า นะคะ ทำยังไง เหมือนเดิมนักเรียนดู ชึบ ดูตัวส่วนก่อนนะคะ อ่ะ หนึ่งตำแหน่งแล้วซ้ำด้วย ดังนั้นถ้าซ้ำใส่เลขเก้าได้เลย แล้วอันนี้คือเลขอะไร เลขห้า เนี่ย ตอบได้เลยนะคะ ตอบได้เลย ต่อไปข้อที่สองค่ะ วิธีการเหมือนเดิม เรียนดูนะ เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ดังนั้นด้านล่างต้องมีสองตัว ตัวส่วนด้านล่างอะค่ะ ต้องมีสองตัว แต่ทีนี้จะเป็นสองตัวแบบเลขเก้าหรือเลขศูนย์ นักเรียนมาดูค่ะว่ามันซ้ำไหม นี่ก็ซ้ำ นี่ก็ซ้ำ ดังนั้นเป็นเลขเก้าสองตัวค่ะ โอเคนะ แล้วด้านบนก็เขียนตัวเลขของเขาได้เลย ก็คือเลขสองสอง แบบนี้นะคะ อ่ะ ไปอย่างรวดเร็วนะ อ่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง ซ้ำหนึ่งสามสอง นะคะ ข้อนี้แสดงว่าซ้ำทั้งสามตัวเลย โอเคนะ ถ้าซ้ำทั้งสามตัวเลย แล้วแบบนี้นะคะ ซ้ำสามตัวแล้วทศนิยมสามตำแหน่ง ดังนั้นแน่นอนข้างล่างเป็นเลขเก้าสามตัว โอเคนะ แล้วด้านบนก็เขียนตัวเลขนี้ได้เลย หนึ่งสามสอง นะคะ แบบนี้คือแบบยังไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก อ่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สี่อาจจะมีวิธีการเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเลขข้างหน้ามีตัวเลขหนึ่งมาด้วย หรือเลขอื่นๆที่ไม่ใช่ศูนย์นะคะ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้หลักการเดิมเลยนะคะ เอาตัวส่วนก่อนเนาะ ตัวส่วนนักเรียนก็ดูว่าทศนิยมกี่ตำแหน่ง อ่ะ สองตำแหน่งแสดงว่าด้านล่างมีที่ให้เขาสองที่เท่านั้นนะคะ แล้วทีนี้นักเรียนก็มาดูว่าสองที่นี้ต้องเป็นเลขอะไร ก็มาดูว่ามันซ้ำไหม ซ้ำ ซ้ำ อ่ะ ซ้ำสองตัวเลยก็เลขเก้าสองตัวนะคะ ส่วนด้านบนนักเรียนเอาเลขทั้งหมดมา หนึ่ง สาม หก เห็นไหม เหมือนพวกนี้ พวกนี้ก็เอาเลขทั้งหมดมานะคะ แต่ข้างหน้าเป็นศูนย์ อันนี้ไม่เป็นอะไรนะคะ แต่อันนี้ข้างหน้าคือเลขหนึ่ง แล้วเลขหนึ่งไม่ได้ซ้ำกับเขานะคะ ดังนั้นวิธีการคือนักเรียนเอาเลขที่ไม่ได้ซ้ำมาลบออกแบบนี้นะคะ ดังนั้นคำตอบของตัวอย่างที่สี่คือ หนึ่ง สาม ห้า ถูกไหม ส่วนด้วย เก้า เก้า แบบนี้นะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่ห้าต่อเลยนะคะ เผื่อใครยังไม่เข้าใจอีก อ่ะ เขียนส่วนรอเลยนะคะ อ่ะ ดูก่อนทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่ง ดังนั้นมีสองที่นะคะ แต่ว่านักเรียนมาดูก่อนว่า เอ๊ะ ที่นั้นจะเป็นเก้าหรือเป็นศูนย์หรือเป็นอะไรบ้างนะคะ อ่ะ เป็นเก้าไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่ามันซ้ำหนึ่งตัวค่ะ เราก็ใส่เลขเก้าเลย แล้วอีกตัวหนึ่งไม่ได้ซ้ำ ดังนั้นก็ใส่เลขศูนย์ค่ะ วิธีการดูว่าข้างล่างเนี่ยจะใส่กี่ตัว เรียนดูว่าทศนิยมกี่ตำแหน่งนะ เนี่ยเห็นไหม สองตำแหน่งก็สองตัว สองตำแหน่งก็สองตัวเนี่ย สามตำแหน่งก็สามตัว หนึ่งตำแหน่งก็หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มาดูว่าจะใส่เลขเก้าหรือเลขศูนย์ ก็ดูแค่ว่ามันซ้ำกี่ตัว โอเคนะคะ อ่ะ ข้อ ข้อห้าต่อนะ ทีนี้ข้อห้าด้านบนนักเรียนก็เอาเลขทั้งหมดมาเขียนค่ะ คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วลบตัวที่ไม่ซ้ำ นักเรียนดูนะ ตัวที่ไม่ซ้ำมีเลขอะไรบ้าง เลขหนึ่ง เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่งนี้ ถูกไหม ดังนั้นลบแบบนี้ นะคะ ลบแบบนี้ ดังนั้นนักเรียนเอา หนึ่งพันสิบเอ็ด นะคะ ไปลบกับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ได้ เก้าร้อยสิบ นะคะ ส่วนด้วยตัวเดิมค่ะ เก้าสิบ แบบนี้ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อที่ข้อหกค่ะ ต่อที่ข้อหก เดี๋ยวพาทำตัวอย่างหลายๆแบบนะคะ ข้อหกนะคะ เหมือนเดิม นักเรียนดูก่อน เอ๊ะ ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะเนี่ย ห้าตำแหน่งนะคะ ห้าตำแหน่ง ดังนั้นด้านล่างคือรอไว้เลย ห้าที่นะคะ ทีนี้เรามาดูว่ามันซ้ำกี่ตัว เรียนดูนะ ลักษณะแบบนี้เรียนห้ามหลงกลมันนะ มันซ้ำตั้งแต่ตัวนี้จนถึงตัวนี้ถูกไหม ดังนั้นซ้ำสามตัวนะคะ ซ้ำสามตัวเรียนเขียนเลขเก้ารอเลยค่ะ สามตัว แต่ว่าไม่ได้จอบตอบแค่นี้นะลูก นักเรียนต้องมาดูอีกว่า อ๋อ นี่ไง เหลืออีกสองตัวยังไม่ได้เขียน แต่ว่ามันไม่ได้ซ้ำ ดังนั้นใส่เลขอะไรคะ เลขศูนย์ เห็นไหม วิธีการเช็คคือว่าเราทำตัวส่วนครบไหม เรียนก็ดูทศนิยม นี่ ห้าตำแหน่ง เรียนก็ดู อ๋อ นี่ไง ห้าตัว แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิม เอาตัวเลขทั้งหมดมาเขียนค่ะ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า แบบนี้ แล้วเอามาลบตัวที่ไม่ซ้ำ ตัวที่ไม่ซ้ำก็คือในกรอบเนี่ยค่ะ เลขสิบสอง ใช่ปะ เพราะข้อนี้อ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ห้า ซ้ำสามสี่ห้า นะคะ มันซ้ำแค่สามสี่ห้านะ หนึ่งสองไม่ได้ซ้ำ ดังนั้นเอามาลบออกค่ะ ดังนั้นมาลบก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม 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 แบบนี้ถูกไหมลูก นะคะ ส่วนด้วยตัวเดิมค่ะ ตัวส่วนเนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด เอาตัวเลขมาเขียนได้เลยนะคะ อ่ะ เหมือนเดิมนะคะ ดูตัวส่วนก่อนดีกว่าเนาะ สามตำแหน่งค่ะ แสดงว่าตัวส่วนต้องมีสามตัวนะคะ แต่ว่ามีซ้ำแค่กี่ตัวเองลูก มีสองตัว ดังนั้นก็เขียนเก้าไว้เลยสองตัว เสร็จแล้วเลขหนึ่งตรงเนี้ยไม่ได้ซ้ำนะคะ ไม่ได้ซ้ำ ดังนั้นเป็นศูนย์แบบนี้นะคะ สเต็ปเดิมคือเอาเลขทั้งหมดมาเขียน ลบกับเลขที่ไม่ซ้ำ เลขที่ไม่ซ้ำคือหกกับหนึ่งนะคะ ดังนั้นลบได้เลยนะ ได้หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ส่วนเก้า เก้า ศูนย์ นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ สำหรับนักเรียน หนึ่งทับห้า นะคะ หนึ่ง หนึ่งทับห้า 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 คาบที่จะถึงนี้นะคะ คาบเจ็ดเนาะ ที่ครูนัดไว้นะคะ ดูแบบฝึกหัดที่แปด หน้า แปดสิบเอ็ด นะคะ ข้อสามใหญ่ ข้อสามใหญ่นะคะ ให้เราทำนะคะ ข้อสามใหญ่มันจะมีอยู่สิบข้อ เดี๋ยวครูจะทำให้ข้อคู่นะคะ ครูทำข้อคู่ ส่วนนรนักเรียนทำข้อคี่ค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวครูจะทำข้อคู่ให้ดู แล้วข้อคี่ให้เรียนทำเป็นงานในคาบ นะคะอ่ะเผื่อใครยังไม่เข้าใจเนาะ เพราะว่าโจทย์มันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วนักเรียนก็ลอกข้อคู่ที่ครูพาทำลงไปด้วย ดังนั้นสมุดที่นักเรียนจะต้องถ่ายส่งครูมันจะมีทั้งหมดสิบข้อนะคะ คือข้อที่ครูพาทำกับข้อที่เรียนทำเองนะคะ คือลอกของครูไปก่อนก็ได้ข้อคู่ แล้วก็ข้อคี่นักเรียนก็ไปเขียนแยกต่างหากนั่งทำทีเดียว นะคะอ่ะข้อแรกค่ะ ข้อที่สองนะครูเลือกข้อคู่ ศูนย์จุดสอง ซ้ำสองค่ะ ซ้ำสอง สองคือทศนิยมแค่ตำแหน่งเดียว ดังนั้นด้านล่างมีที่เดียว แล้วเป็นที่ที่ซ้ำด้วย ดังนั้นซ้ำครูสอนไปแล้วต้องใส่เลข เก้า นะคะ แล้วด้านบนต้องไปลบกับใครไหม ไม่ต้องค่ะ เพราะตรงนี้เป็นเลขศูนย์นะคะ ลบยังไงก็ได้สองอยู่ดี แบบนี้ นะคะ ตอบได้เลย นะคะ คลิปนี้นักเรียนสามารถกลับมาดูได้เนาะ ก่อนสอบอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ หนึ่งจุดห้าแปด ซ้ำแปดนะคะ ซ้ำแค่แปดตัวเดียว แต่ว่าทศนิยมมันกี่ตำแหน่งคะเนี่ย สองตำแหน่งนะคะ แสดงว่าตัวด้านล่าง ตัวส่วนนะคะ ต้องมีสองที่ สองตัว นะคะ ทีนี้เราจะเขียนเลขอะไร อ่ะ ดูนะ ซ้ำแค่หนึ่งตัว ดังนั้นเก้ามาก่อนเลยค่ะ ต้องเขียนก่อนนะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งตัวไม่ซ้ำก็ใส่ศูนย์ไป ค่ะ แล้วข้างบนคือเขียนเลขทั้งหมดมาแบบนี้ แล้วมันมีตัวไม่ซ้ำถูกไหมคะ ดังนั้นเอามาลบออก ตัวไม่ซ้ำมีอยู่สองตัวนี้ หนึ่งกับห้า ดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่ง อ่ะ อย่าพึ่งนะคะ ชึบ มีอยู่แปด เอาออกห้าเหลือสามนะคะ มีอยู่ห้าเอาออกหนึ่ง เหลือสี่ หนึ่ง สี่ สาม ค่ะ ตัวส่วนเท่าเดิมคือเก้าสิบ แบบนี้นะคะ วันนี้ยกตัวอย่างหลายข้อเลยทั้งในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ อ่ะ ข้อหกค่ะ แปดจุดศูนย์เก้าหนึ่ง ซ้ำเก้าหนึ่งนะคะ ซ้ำแค่เก้าหนึ่งเนาะ ซ้ำสองตัว แต่ทศนิยมมันสามตำแหน่ง นะคะ ดังนั้นส่วนของเราต้องมีสามที่ นะคะ แล้วสามที่นี้มีเลขอะไรบ้าง อ่ะ เรียนดูนะ เห็นไหมว่ามันซ้ำ ซ้ำกี่ตัวคะ ซ้ำสองตัวถูกไหม ดังนั้นต้องเป็นเลขเก้าไว้ก่อนเลยสองตัว แล้วอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ซ้ำก็ใส่ศูนย์ไปเลย นะคะ แล้วเหมือนเดิม สเต็ปเดิม เอาเลขทั้งหมดมาค่ะ ลบกับตัวที่ไม่ซ้ำนะคะ ตัวที่ไม่ซ้ำคือตรงนี้ก้อนนี้ นะคะ เรียนไม่ต้องสนใจจุดทศนิยมเลยนะคะ นี่คือวิธีการลัดที่เรา ง่ายๆเลยค่ะนะคะ ดังนั้นเอาแปด แปดพันเก้าสิบเอ็ด ลบแปดสิบนะคะ จะได้แปดพันสิบเอ็ด นะคะ ส่วนด้วย เก้าเก้าศูนย์ เช่นเดิมนะคะ ตัวส่วนเนี่ยจะเท่าเดิมนะคะ ไม่ต้องไปลบอะไรนะลูก อ่ะ ข้อแปดค่ะ ข้อแปดก็คล้ายๆข้อหกนะคะ ห้าจุดสามสี่สอง ซ้ำสี่สอง นะคะ เหมือนกันเลย มีทศนิยมสามตำแหน่ง แต่ซ้ำแค่สองตำแหน่ง สองตัวเท่านั้น นะคะ มีทศนิยมสามตำแหน่ง ดังนั้นมีสามที่ค่ะ แล้วสามที่นั้นจะเป็นเลขอะไร อ่ะ ซ้ำสองตัวก็เป็นเลขเก้าสองตัวไป อีกตัวไม่ซ้ำก็ใส่ศูนย์ไป นะคะ ส่วนด้านบนเอาเลขทั้งหมดมา ลบกับตัวที่ไม่ซ้ำ โอเคนะคะ ดังนั้นได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย ห้าพันสามร้อยสี่สิบสอง ลบกับ ห้าสาม นะคะ จะได้เป็น ห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ แล้วยังก็ลบเลขปกติเลยนะคะ ตัวส่วนเท่าเดิมเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายข้อสิบค่ะ สิบสองจุดห้าหกสี่เจ็ดสอง ซ้ำสี่เจ็ดสอง นะคะ ดูจุดนะ มีจุดตัวเริ่มต้นกับตัวสุดท้ายแบบนี้แสดงว่าซ้ำเกินสองตัวแน่นอน นั่นก็คือซ้ำสามตัวนะคะ อ่ะ วิธีการเดิม ดูตัวส่วนก่อนนะคะ มีกี่ตำแหน่งคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทศนิยมห้าตำแหน่งแสดงว่าด้านล่างต้องมีให้ห้าที่ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมาดูว่าเลขเก้ากี่ตัวคะเนี่ย ซ้ำกี่ตัวลูก ซ้ำสามตัว เลขเก้าก็มีสามตัว ที่เหนือก็เป็นเลขศูนย์ไปเลยนะคะ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นอะไร แต่ใส่ศูนย์ไปเลย เสร็จแล้วด้านบนนะคะ วิธีการคือเอาเลขทั้งหมดมาแบบนี้ ทุกตัวเลยนะคะ แล้วค่อยมาลบกับตัวที่ไม่ซ้ำ นี่คือตัวที่ไม่ซ้ำ โอเคนะ หนึ่ง สอง ห้า หก นะคะ ข้อนี้เลขค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง ห้า หก สี่ เจ็ด สอง นะคะ ล้านสองเลยไปลบกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก นะคะ ได้ หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง หก ส่วนด้วย เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์ ตอบได้เลยนะคะ ตอบได้เลย โอเคเนาะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ย้อนกลับไปดูได้เนาะนะคะ อ่ะ สำหรับนักเรียน หนึ่งทับห้า นะคะ หนึ่งทับห้า ของครูฝ้ายนะ ทำแบบฝึกหัดที่แปดหน้านี้ค่ะ เรียนทำข้อคี่นะคะ นักเรียนทำข้อคี่ ส่วนครู ครูทำข้อคู่ให้นักเรียนดูแล้วนะคะ แต่ว่านักเรียนทำทั้งหมดนะคะ อันนี้ครูทำให้ดูเรียนก็จดลงไปในสมุดนะคะ ส่วนข้อคี่เรียนก็ทำเองนะคะ แล้วก็ส่งในคลาสรูมได้เลยค่ะ อ่า เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ลอกโจทย์อะไรให้เรียบร้อยนะคะ